เคยได้ยินเรื่องผีปอบไหม ตำนานที่เล่าขานกันมา น่ากลัวที่สุดเนี่ย ต้องยกให้ ปอบกินคน เมื่อก่อนมีหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึก ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่ง มีคนเริ่มป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ หมอผีประจำหมู่บ้านบอกว่า มีปอบมาแล้ว คืนนั้นเอง เสียงหมาหอนดังระงม เด็กคนหนึ่งร้องไห้ไม่หยุด แม่ปลอบว่าไม่เป็นไรนะลูก แค่หมามันเห่า แต่แล้วเงาดำทะมึนก็ปรากฏตรงหน้าต่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังว่า หิวเหลือเกิน เช้าวันต่อมา เด็กคนนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ปอบร้ายตนนี้ไม่ได้แค่สิงสู่ แต่เขมือบกินวิญญาณ ปอบกินคน ตำนานที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในความมืดมิดและความเชื่อของผู้คน